จะให้คำตอบพี่ก๊อตยังไงดีนะ
ตกลงเลย ดูก็รู้ว่าพี่ก๊อตชอบเรา
จะให้คำตอบพี่ก๊อตยังไงดีนะ
ตกลงเลย ดูก็รู้ว่าพี่ก๊อตชอบเรา เขาเองก็ยังไม่ได้พูดเลยเราจะคิดไปเองไม่ได้นะ
แล้วที่เขาขอเราเป็นคนคุยอ่ะ คือยังไงกันแน่อ่ะ
แหมจะคิดมากทำไมให้ตัวเองวุ่นวายคนคุยก็คือคนคุยตัวเองรู้สึกดีกับเขาแท้ๆชอบกันก็คบกันจะเสียเวลาทำไม คบเลยเหรอมันเร็วไปนะคิดดีๆก่อน โอ้ย รออะไรอ่ะก็รอให้มันรู้ไปเลยชีวิตมีครั้งเดียวนะเว้ย
แต่ว่า ถ้าต้องเสียใจอีกจะทำยังไง เดียวจะรับไหวเหรอ ไม่อยากเสียใจแล้วอ่ะ
เดียวรู้อนาคตเหรอ รู้ได้ไงว่าพี่ก๊อตจะทำให้เราเสียใจ พี่ก๊อตดูเป็นคนงั้นเหรอ
เขาก็ดูไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ยังไงดีอะคุณชาย